สวัสดีข้าคือแบทแมน
แบทแมนตัวปลอม
อย่ามาดูถูกสิ
ใช่ดูถูก เพราะเอ็งน่ะกระจอก
คิดทำอะไรเองไม่มี skill แต่เองก็บินได้เฮ้ยยิงได้เด็กบินได้น้องกูแจ้งและให้จับแบบวันนี้ไป อบรมสั่งสอน
ไม่มีวัน ขยะ
เอาเสื้อเด็กนี่ธรรมดาให้ชัดเลยนี่หว่า
เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เอาไปอีกเส้นหนึ่งแล้วกันนะ
พอได้ละ ฮือกินอะไรเนี่ยเอาฮือดีดีกว่าสู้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 
นึกว่าจะเก่งนี่หว่างั้นก็ไปด้วยดีกว่า สั่ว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